สวัสดีค่ะ ปอเช่ Porscherta นะคะ วันนี้จะมารีวิวนี่เลยเทปกาวสองชั้นนะคะ ก็เช่เนี่ยไปทำตามมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะเป็นเย็บสามจุดพอสุดท้ายแล้วชั้นตามันก็พับลงมา สุดท้ายตามันก็เหมือนเดิมอยู่ดี ก็เลยเนี่ยจะมาสอนวิธีการติดนะคะ แล้วก็ how to ให้ดูกันเลยว่าเป็นยังไง ของเช่เนี่ย จะเลือกใช้ไซส์ M ที่จริงเขามีสองเบอร์นะ ของบอกต่อมี M กับ L ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่กล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะเดี๋ยวเอาให้ดูกัน ไซส์ M นะคะ แล้วก็ไซส์ L ที่จริงอ่ะเราดูด้วยตามันดูอยู่เหมือนใหญ่นะ ต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วอ่ะแปะแล้วมันก็ อ่าเดี๋ยวให้ดูขนาด ในกล่องนะคะเขาจะมีอุปกรณ์นี้มาด้วย ก็คือเป็นไม้ที่แบบวัดขนาดตา เดี๋ยวเชจะให้ดูกันนะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็วัดดู เชอยากได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูบางคนอยากได้หนาอยากได้น้อยได้ขนาดไหนก็เลือกเอาเลยเนี่ย เช่ประมาณเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันโอเค เช่ก็จะจำแนวพับไว้ว่า เห็นไหมคะว่าเหนือ เหนือตาเช่ขึ้นมานิดนึง นี่นี่นี่เหนือคอตรงนี้ บางทีคนไม่ถนัดนะ ก็ใช้แหนบก็ได้แต่ว่าเช่ใช้นิ้วไปเลย นี่แค่นี้เองเห็นไหมต่างกันไหมกับข้างที่ ไม่ได้ติด ติดแล้วเนี่ย ถ้าอยากเป็นธรรมชาติก็คือให้ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำให้ตาหนังตาข้างเนี่ยปิดอะค่ะ ปกติเช่จะ ติดก่อนแต่งหน้านะคะ แต่ว่าติดหลังก็ได้ แต่จะมาแกะแกะแล้วก็ติดใหม่อะไรเงี้ยมันจะไม่ทน เพราะว่าหนึ่งมันโดนเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยด้วย อันนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วเนาะดูแบบตาหวานขึ้นเสร็จแล้ว แล้วก็ปัดมาสคาร่าติดขนตาปลอมก็คือเป๊ะแล้ว วันนี้ขนตาปลอมเช่ก็เลือกใช้ของบอกต่อเหมือนกันนะคะ เป็น เบอร์ บี ที ศูนย์ สาม ค่ะ เป็นแบบกล่องเดียวนะ อันนี้เป็น handmade ด้วยขนตาก็จะแบบฟุ้งๆหน่อย แล้วก็ไม่ไม่ใหญ่ไป คือแกนอะไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย เดี๋ยวติดให้ดูกันนะคะ พอเราลืมตาขึ้นปุ๊บมันก็ไม่ได้เห็นว่ามันมันมีแบบเป็นเส้นชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าพอติดแล้วตาดูหวานขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกาวแปะตาสองชั้นแล้วก็ขนตานะคะ ติดแล้วก็แบบทำให้ดูตาหวานขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมดูแบบ ฟุ้งฟิ้งอ่ะ ตอนแรกก็ไม่มีเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของบอกต่อนะคะ สปอนเซอร์ให้เช่มาทดลองใช้ดูแล้วก็ไม่แพงเลยอ่ะ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่เนาะ ถ้าเกิดใช้ทุกเดือนก็ได้ประมาณ สามสี่ เดือน แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ทุกวันอย่างเงี้ย ประหยัดมากเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตกคู่ละบาทกว่าๆเอง ก็ลองซื้อใช้ได้นะคะ มีที่ EVE and Boy นะคะ แล้วก็ ไอ จี ของเขา แล้วก็ช่องทางการซื้อเนี่ยเช่ลงไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดแล้วก็ส่งรูปให้เช่ดูด้วยนะคะ